เฮาตักกิ๋นกั๋น บ่ว่าจะอยู่ต๋ามต้า บ่ว่าจะขุดเอามากิ๋น หรือใจ๊เทคโนโลยีนะ ดูดขึ้นมา ก็ถือว่าเป๋นบ่อนั้น มันเป๋นรูปธรรม แต่บ่อเกิดตรงนี้น่าจะเป๋นบ่อเกิดแห่งคุณความดี เป๋นนามธรรม สิ่งใดตี้เฮาทำออกมา เอาเป๋นทั้งสองอย่างก็แล้วกั๋นนะ น่าเสียดาย ถ้าเป๋นรูปธรรมก็น่าเสียดาย ถ้าบ่เอานะ ถ้านามธรรมก็ โอ้ ยิ่งเสียดาย แล้วก็แถมก็คือเป๋นกำสอนนะ เป๋นกำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ กำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะนะ ธรรมะคือคำสอน คือสิ่งตี้ทรงไว้นะ สิ่งตี้ดีตี้งามนะ สิ่งตี้ดีตี้งาม เอา อีกข้อนึ่งก็เป๋นสิ่งตี้ว่าทรงไว้ซึ่งใผอย่างใด ก็ทรงไว้ ทรงไว้กับผู้ตี้น้อมนำเอาอะ น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย เมื่อเฮาได้น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็จะทำหื้อเฮาบ่ได้ตกไปสู่ในตางตี้บ่ดีบ่งาม หรือว่าสิ่งตี้ชั่วร้ายตังหลายต่างๆ ตังก๋าย ตังวาจา แม้แต่ความนึกความคิดอะหยังตังหลายเหล่าเนี้ย มันก็จะทรงเป๋นไปในรูปลักษณ์ตี้เป๋นเรื่องตี้ดี เป๋นเรื่องตี้ดูดี ใผหันใผก็ชอบ ใผหันใผก็ฮัก ใผหันใผก็หื้อความเอ็นดูสงสาร นั่นนะ อันนี้เรียกว่าธรรมะมันเป๋นสิ่งตี้ทรงไว้ หรือว่ามีไว้แล้วนะ ผู้ตี้น้อมนำไปปฏิบัตินี่ ก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นเกิดขึ้นกับตั๋วกับต๋น ธรรมข้อนึ่งก็คือว่ามันเป๋นระบบนะ เปิ้นว่า ธรรมะนี่ก็คือระบบก๋านปฏิบัติตี้ถูกต้องนะ ทุกขั้นต๋อน เฮาจะทำอะหยังลงไปเนี่ย ถ้าหากว่าเฮามีธรรมะนะ ในสิ่งตี้ดีตี้งาม เฮาจะเนี่ยจะทำอะหยังด้วยขั้นต๋อนใด ขั้นต๋อนหยังก็ต๋ามเนี่ย มันดูดีนะ มันดูดี เพื่อธรรมะนี่มันชำระนะ สิ่งตี้มันดูบ่ดีอะ มันดูบ่ดีนี่ ไล่ในระบบบ่ดีตังหลายต่างๆ ออก ธรรมะก็คือระบบเหมือนกั๋น แต่ว่าเป๋นระบบในก๋านตี้ปฏิบัติเป๋นในทางตี้เป๋นสัมมา สัมมาก็คือความถูกต้องทุกขั้นตอนนะ ทุกขั้นตอน จะอั้นเมื่อบุคคลใดบุคคลนึ่งเนี่ยมีไว้ก็จะนำปาหื้อตั๋วเฮาเนี่ยไปสู่ในตางตี้ดีนะ ทุกรูปลักษณ์ ทุกรูปแบบ เปื้ออะหยัง เปื้ออะหยัง ก็เปื้อตี้จะไปถ่ายถอนนะ ถ่ายถอนสิ่งตี้บ่ดีตังหลายเนี่ย บ่ว่าจะเป๋นความนึกความกึ๊ด ความป่าเถื่อน อะหยังตังหลายหื้อออกจากสันดานของคนนะ ของคน ของคนเนี่ย ฟังจื้อก็ฮู้แล้วว่ากำคนเนี่ยมัน ฟังมันยงๆ อยู่เนาะ มันยงๆ นะ ถ้าเป๋นกำกริยานี่แน่นอน บ้านเฮาเปิ้นว่ากน กน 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 นะ ถ้ากนเนี่ยอย่างกับแก๋งชนิดใดชนิดนึ่งนะ ชนิดใดชนิดนึ่ง อย่างแก๋งแคก้าเนาะ มันมีหลายๆ อย่างสะปะสะเปดสูนกั๋นน่ะ คน คน คนน่ะ มันดูเหมือนยุ่งๆ ไว้นะ เปิ้นจึงได้เรียกว่าคนหรือว่ากนนะ กน จะอั้นมันก็จะได้ไปชำระสิ่งตังหลายตี้มันมีความป่าเถื่อน คนบ่มีศีล บ่มีธรรม ทำอะหยัง เรียกว่าบ่มีความละอาย บ่มีหิริ บ่มีโอตตัปปะ บ่มีความละอาย เพราะความเป๋นคนนี่มันต้องมีความรับผิดชอบนะ บ่เหมือนกับอันตรงข้ามเนาะ ตรงกั๋นข้ามเขาเนี่ยมันมีสัญชาตญาณ มันมีอย่างเดียว เขานะมีสัญชาตญาณ เขาก็หมายถึงเดรัจฉานตังหลายอะนะ เดรัจฉานตังหลาย หมูหมาอะ บ่ใจ้ว่าอันเขาบ่ดี <laughs> นะ บ่ดีมันก็มีอยู่นะ เดี๋ยวนี้ โอ้ ดูแลต๋ามรายก๋านตี้เขานำออกมาเสนอเนี่ย บ่ว่าหมู บ่ว่าหมา บ่ว่าเป็ด ว่าไก่ เอ้ย เขาเอามาสอนกั๋นดู ทำตรงนั้น ทำตรงนี้ มีธรรมะอยู่ในตั๋วนะ สัตว์ตี้มันมีปากอย่างกับอันเป็ดก็ดี ไก่ก็ดี อันไปหันอันป๋าตี้มันอยู่บนบกเนาะ อยู่บนบกฮะ มันก็คงจะมีความนึกว่า เออ ถ้าหากว่าเฮาบ่จ้วยเหลือ มันก็คงจะต้องต๋าย มันก็ไปกาบแล้วก็เอาไปลงสระลงหนองอย่างเงี้ยนะ หื้อชีวิตเขารอดปลอดภัย นี่คือมันจะมีความสำนึกของมันอยู่นะ แต่อย่างใดก็ตามเนาะ เฮาก็ฮู้กั๋นว่าไอ้ของ หรือว่าเขาเหล่าเนี้ย เขามีแต่สัญชาตญาณ สัญชาตญาณ แต่เขาบ่มีความรับผิดชอบเต้าใดนะ ยิ่งหมาเฮาบ่ได้ฝึกได้สอน หรือว่าเดรัจฉานตี้เฮาเลี้ยงอยู่นี่ มันก็ยังว่ายัง มันก็ยังเป๋นไปต๋ามตี้เฮาต้องก๋าน แม้กิริยาอาก๋านของมันตี้มันแสดงออกเนาะ มันก็ยังบ่สมบูรณ์แบบอะนะ สมบูรณ์แบบอะ อย่างเฮาเกยฮู้เกยหันนะ ต๋ามวัดต๋ามวา สัตว์บางตั๋ว มันบ่ได้มีความสำนึกหรอกว่าไอ้ตรงนี้เป๋นบริเวณวัดกา หน้าพระเจ้ากา หน้าโบสถ์หน้าวิหาร หรือว่าในศาลา มีพระพุทธรูป หรือสิ่งตี้เฮากราบเฮาไหว้ มันก็ไปตรงนั้นนะ ไปแสดงอะหยังต่ออะหยังตี้น่าเกลียดนะ ไปเบาไปหนัก ไปเยี่ยวใส่สิ่งตี้บ่ควรจะเยียะจะทำ อันนี้มันเป๋นเรื่องของบ่มีความรับผิดชอบนะ แต่มนุษย์นี่มีสองอย่างเนาะ ก็คือยังมีความรับผิดชอบ และมีสัญชาตญาณตรงนั้นนะ ตรงนั้น แต่ว่ามันต้องว่ามันแต่ว่านะ อันนี้คือหมายถึงธรรมะนะ ธรรมะ แล้วก็ธรรมะก็คืออันอย่างดี ธรรมะคือพระรอดก็ยังดำได้นะ ใผมีธรรมะ ธรรมะอยู่ในหัวใจ๋ มีธรรมะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ย่อมจะสร้างความปลอดภัยเนาะ เฮามีศีลกำกับเนาะ มีศีลห้า บ่ไปเบียดเบียนใผ ก็อย่างเอี้ยเขาก็บ่เบียดเบียนเฮาเนาะ เขาก็บ่ทรมานทรกรรม เขาก็บ่คิดร้ายอะหยังกับเฮานะ เพราะเฮามีศีล มีเว้นในอันตี้จะไปสร้างความเดือดร้อนหื้อกับบุคคลอื่นนะ เฮาไปเป๋นคนขี้ลักขี้จก ฉกชิงวิ่งราว เผลอบ่ได้ มันเป๋นตรงนั้นเนี่ย แน่นอนละนะ เพราะว่าของตี้เฮาไปเอาของเปิ้นมา ของตี้เปิ้นมี มีเปิ้นสงวนเอาไว้ ก็เฮาไปลักไปชิงอะหยังเปิ้นมา เป๋นของตี้เปิ้นมีเจ้าของ ของตี้เปิ้นหวงแหน บ่ว่าจะเป๋นทรัพย์สมบัติกาตังหลายเหล่านี้ บ่ได้นะ เอาของบุคคลอื่นก็จะต้องถูกเขาชำระนะ บางครั้งก็ถึงกับชีวิตได้เหมือนกั๋นนะ ชีวิตได้เหมือนกั๋น บางครั้งก็ต้องไปถูกชำระกั๋น ในคุกในตาราง โดยตี้บ่มีศีลข้อนี้นะ ข้อ 2 เนี่ย อทินนา โอ้ ยิ่งศีลข้อ 3 นี่ยิ่งไปกั๋นใหญ่ละนะ บ่ฮู้ว่าใผเป๋นใผ บ่ว่าลูกใผเมียใผเนาะ คนเฮามัน ถ้าบ่มีตรงนี้มันก็หมดนะ หมดคุณหมดก้า หมดความเป๋นคน หมดความเป๋นมนุษย์ ตี้ได้สมญาว่าตรงนั้น ตรงนั้น กำว่ามนุษย์ มนุษย์เนี่ย เฮาก็ฮู้กั๋นอยู่ทั่วไปนะ ฮู้อยู่ทั่วไป แต่เฮาจะมีความสำนึกนะ ในรูปศัพท์ตรงนั้น ภาคภูมิใจ๋ตรงนั้น แล้วเฮาได้น้อมนำเอาพระธรรมกำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอามาใจ๊หื้อสมกับจื้อกับนาม สมญานามตรงนั้น มากน้อยแค่ไหนตรงนั้นต่างหากเนาะ ต่างหาก นี่ ถ้าเฮามีตรงนั้นนะ เป๋นคุณสมบัติ คุณธรรม คุณตี้เฮาจะต้องเก็บไว้นะ ใส่เนื้อใส่ตั๋วเป๋นอาภรณ์หื้อกับตั๋วกับต๋น ก็จะถือว่าเป๋นเรื่องตี้ดีมากๆ นะ ดีมากๆ นี่ เอา ว่ากั๋นลวกๆ ออกไปกั๋นละกั๋นเนาะ ข้อต่อไป ข้อต่อไป ก็จะคือหน้าที่ หน้าที่ หน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะ ใผมีหน้าที่ฮู้จักหน้าที่ หน้าที่ของความเป๋นคน หน้าที่ของความเป๋นอะหยังอะหยัง คนเฮานี่ บางคนนี่เปิ้นมีหน้าที่มากมายนะ คนคนเดียวนี่มีหน้าที่หลายๆ อย่าง มีหน้าที่หลายๆ อย่างตี้จะต้องรับผิดชอบอะหยังตรงนั้น โดยความสามารถ โดยความเสียสละ โดยความดีตี้เปิ้นมีอยู่ ก็ได้รับประกัน หรือว่าได้รับความยอมรับจากหมู่ จากคณะ จากสังคม ได้รับก๋านแต่งตั้ง หื้อเป๋นนั่น หื้อเป๋นนี่กั๋นเนาะ โดยหน้าที่นะ โดยหน้าที่ นะ มันมีทั้งหน้าที่นอกหน้าที่ในนะ คนเฮาเนี่ย เปิ้นยังกำนิพนธ์ของใผนี่ เปิ้นเขียนเอาไว้ว่าหน้านอกเนี่ยบอกความงาม เปิ้นว่า แน่นอนเนาะ รูปธรรม เฮาหันใผ เฮาก็สามารถตี้จะวิเคราะห์ได้นะ วิเคราะห์ได้ หรือประเมินได้ว่าคนนี้คนสวย คนนี้คนบ่สวย คนนี้คนงามกับคนบ่งามนี่ เฮาผ่อกั๋นโดยหน้านอกนะ หน้านอก เปิ้นว่าหน้านอกเนี่ยบอกความงาม หน้าในแล้ว หน้าในก็บอกความดีนะ บอกความดี หน้าในก็น่าจะหมายถึงทางด้านจิตใจนะ จิตใจตี้เฮามีธรรมะตรงนั้นอยู่ในจิตอยู่ในใจ๋ หน้าใน หน้าในบอกความดี หน้าที่ หน้าที่ก็บอกความ หน้าที่บอกกั๋นหยัง ก็หน้าที่บอกความสามารถ บอกความสามารถนะ หน้าที่บอกความสามารถ อย่างกับลูกนะ ก็ฮู้จักหน้าที่ หน้าที่ของความเป๋นลูกนะ เป๋นลูกเนี่ย อย่างใดทำอย่างใดตี้จะแสดงความเป๋นลูกตรงนั้นนะ โดยตี้ฮับหน้าที่ตรงนั้นนะ อย่างหน้าที่เป๋นลูกเนี่ย ก็มีต่อป้อต่อแม่ก็เป๋น คือเปิ้นเขาว่านะ เขาเขียนเอาไว้ ฟังเขาว่า เขา หื้อเฮาได้ยินได้ฟัง ว่าวันลูกนี่ก็ต้องเป๋นไม้เท้าหื้อป้อแม่นะ ได้พึ่งเปิ้น ได้เปิ้งปิงในยามเปิ้นแก่ชราว่าอั้นน่ะ เป๋นดวงต๋าหื้อป้อหื้อแม่นี่ได้ผ่อหัน ผ่อเห็น แล้วก็เป๋น พยายามเป๋นพยาบาลคอยรักษาเนี่ย ป้อแม่นี่ ทุกเจ๊าทุกเย็นเลยนะ เป๋นแก้วสารพัดนึกนี่ ปรากฏ เปิ้นว่าปรากฏหื้อมันเด่นชัดตลอดกาลนิจนิรันดร์เลย อันนี้ นี่หน้าตี้นะ ฮู้จักหน้าตี้ในอันตี้จะกระทำ บ่เพียงแต่ว่าเป๋นนะ เป๋นหื้อมันเป๋น มันก็จะทำหื้อตรงนั้นเป๋นนะ ถ้าทำบ่เป๋น มันก็เพียงแต่ว่าทำไปลวกๆ นะ หน้าตี้นี้มีอยู่โดยลักษณะแล้วก็มีอยู่นะ โดยธรรมชาติ แล้วก็โดยก๋านมอบหมายนะ หน้าตี้ของคนนี่ โดยสรุปก็น่าจะมีอยู่สองประเภท สองประก๋าน คือโดยธรรมชาติ เจ้นว่า ป้อ หน้าตี้ของความเป๋นป้อ หน้าตี้ของความเป๋นแม่ หน้าตี้ของความเป๋นลูกเนี่ย แน่นอนละ โดยธรรมชาติ คนเฮาเกิดมาเนาะ ถ้าบ่ อะหยังก็คือว่า บ่สนใจ๋จะเป๋นป้อคนแม่คนก็อยู่ไป ก็ยังมีหน้าตี้ของความเป๋นลูกอยู่นะ แต่ถ้าว่าหากว่ามีกู้มีกิมขึ้นมาอีกนะ ก็จะได้มีหน้าตี้ เมื่อมีลูกมีเต้าขึ้นมา ก็จะได้มีหน้าตี้ของความเป๋นป้อคนแม่คนอีกอะนะ อันนี้ มันก็เป๋นไปต๋ามเผ่าพันธุ์เนาะ ก็ว่ากั๋นไป อ้าว โดยหน้าตี้ความมอบหมาย หน้าตี้รับความมอบหมายก็อย่างว่า ความเป๋นผู้ใหญ่ก็ดีเนาะ กำนันก็ดี อธิบดีอำเภอ ผู้ว่า อันนี้มันเป๋นหน้าตี้โดยก๋านมอบหมายนะ มอบหมาย ตรงนั้นตรงนี้ คือเนี่ย โดยสรุปก็คือว่ามีหน้าตี้โดยสองอย่างนี้แหละนะ แต่ว่าหน้าตี้เฮาก็ต้องทำหน้าตี้หื้อดีนะ เป๋นป้อก็เป๋นป้อดีเด้อ แม่ดีเด้อ ป้อแก้วแม่แสง เป่าแป้งจื้นจ้อย อีกอะนะ เจ้าแจ้งจื้นจ้อย บ่ทำหื้อเสียความเป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นป้อก็เป๋นป้อเป๋น เป๋นแม่ก็เป๋นแม่เป๋นนะ เป๋นลูกก็เป๋นลูกเป๋น บ่สักแต่ว่าเป๋นนะ สักแต่ว่าเป๋นนะ อย่างปัจจุบันนี้เขาเป๋นกั๋น โอ้ เป๋นผัวเป๋นเมียกั๋นบ่ได้กี่วันกี่ยามอะนะ กี่วันกี่ยามก็เลิกลากั๋นไปนะ เพราะว่าเพียงแต่หาประสบก๋ารณ์กะ หรือว่าอย่างใดก็อยากตี้จะกึ๊ด หรืออยากตี้จะกึ๊ดตรงนั้น อีกอย่างเฮาก็บ่เกยไปสัมผัสตรงนั้นเนาะ เฮาก็ว่ากั๋นไปต๋ามเนื้อความก็แล้วกั๋นนะ เนื้อความก็แล้วกั๋น ถ้าแต่ว่าถ้าเฮาทำหน้าตี้ของเฮาดี มันก็จะทำตรงนั้นนะ มาทำตรงนั้นหื้อ เขาเรียกว่า หื้อความงาม หื้อความดี หื้อสิ่งตี้สดใสหื้อกับตนเองนะ ถ้าหน้าตี้ดี เปิ้นก็ว่า หน้าตี้ดีนะ ก็มีหน้าชูราศีนะ ก็หน้าตี้ดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าตี้นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าต๋าดี หน้าตี้สามบ่งามเลย คำกลอนบทนี้ก็มีคติเตือนๆ เอาไว้ ก็ดูดีอยู่นะ คนเฮาก็มีอาถนะตี้ดีนี่ ก็ทำหื้อคนเขาฮักเขาหมเนาะ เขาฮักเขาหม มันอยู่ตี้ตั๋วคนนะ บ่ได้อยู่ตี้มีตรงนั้นตรงนี้ หรือใผมอบอะหยังหื้อ มันอยู่ตี้ว่าตั๋วเฮาเองจะทำตั๋วเฮาเอง ฮู้จักรับผิดชอบ ฮู้จักมีความสำนึกเป๋นอะหยังต่ออะหยัง มันก็จะทำหื้อเป๋นก๋านเชิดชูความสวยความงามหื้อกับตนเอง แต่ถ้าหน้าตี้ดีนะ หน้าตี้นี้ โอ้ เป๋นหน้าตี้ตี้ดีละ รับหน้าตี้ตรงนั้นตรงนั้น มอบหื้อ โอ้ เป๋นหน้าตี้ตี้มีเกียรติมียศ แต่ว่าเป๋นคนขี้เกียจนะ เป๋นคนขี้เกียจ คนก็บ่ชอบนะ คนเขาก็บ่ชอบนะ หน้าที่นั่นสำคัญกว่าคนหน้างาม คนทั้งสองอย่างตี้กล่าวมานะก็ปฏิเสธ ถ้าหากว่าเฮาบ่มีหน้าที่ตี้ดีนะ ถ้าคนหน้าต๋าก็ดี แต่ว่าก๋านปฏิบัติบ่ดี บ่ไว้วางใจ๋นะ บ่เป๋นตี้อันปออกปอใจ๋ ฮับหน้าตี้บ่ได้เรื่อง ทำอะหยังก็บ่เรียบร้อยอี้นะ โอ้ บ่มีใผต้องก๋านตรงนั้นนะ บ่มีใผต้องก๋านตรงนั้น ก็ขอฝากเนาะ ขอฝากว่าคนเฮาอย่างใดอย่างใดเนาะ ก็ได้มีโอกาสนะ ได้อุบัติเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ แล้วก็ได้เกิดมาเป๋นคนนะ เป๋นมนุษย์ก็ถือว่า โอ้ เป๋นบุญ เป๋นบารมีอันมหาศาล เพราะว่าก๋านเกิดเป๋นคนเป๋นมนุษย์นี่มันจะได้ง่ายนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ กิจโฉ มนุสสะปฏิลาโภ ก๋านตี้เฮาจะได้เกิดมาเป๋นมนุษย์ มาเป๋นคนนี่มันยากนะ มันยาก แต่เมื่อเฮาได้มาตรงนี้ เฮาก็พยายามเนาะ ในอันตี้จะใจ๊ ในอันตี้จะบริหารตั๋วตนของเฮาเนี่ย หื้อมันเป๋นไปในรูปลักษณ์ตี้ก่อหื้อเกิดผ่อตังหน้ามีความหวัง ผ่อตังหลังก่อหื้อเกิดความสุขนะ ว่าบ่อยหน่อยเนาะ เพราะว่าเป๋นกำตี้ท่องเอาไว้นะ ท่องเอาไว้เป๋นสำนวนของยืมเปิ้นมานะ ดูจะเป๋นของหลวงต๋าแพรเยื่อไม้นะ วัดประยุรวงศาวาส ก็ไปอ่านปะในหนังสือ ดูจะเป๋นหนังสือจื้อหลวงต๋านะ เป๋นเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 อย่างเนี้ย ปะก็เลยหันว่า เออ น่าจะจดบันทึกไว้ในจิตในใจ๋ จ๋ำเอาไว้ เปื้อว่าจะได้นำมาบอกกล่าวกั๋นต่อๆ ไป อันนี้ก็เป๋นสำนวนของหลวงต๋า เปิ้นเถิงแก่มรณภาพไปเมินละ เมินนักหนาปะปาน เมินปะปาน จะใดจะใดก็ เนี่ย อันหยังก็เป๋นไปในลู่ตางตี้มันบ่ผิดจากศีลธรรมเนาะ สร้างความดี สร้างหันว่าทุกสิ่งทุกอย่างตี้ทำไปโดยหน้าตี้ โดยก๋านงานอันหยังก็ต๋าม ก็เพื่อตี้จะหื้อเฮาเป๋นคนดิบคนดีของสังคม คนดิบคนดีของป้อของแม่ ของครูบาอาจ๋ารย์ ของใผต่อใผก็ต๋าม ของบ้านของเมืองเนี่ย มันก็ต้องพยายามในอันตี้จะกระทำ เปิ้นว่างานดีนี่สำคัญตี้ใจ๋นะ งานดี งานดีสำคัญตี้ใจ๋ งานตี้ยิ่งใหญ่สำคัญตี้คน ถ้าคนบ่เอาไหนแล้วมันก็บ่เอาไหนอะนะ เปิ้นว่ามนุษย์สุดดีนี่ มนุษย์สุดดีนี่มีอยู่สามอย่างนะ สามอย่าง เอา ใก้จะจบแล้วนี่ ยังเหลือเวลาอยู่เล็กน้อยเนาะ เอา ก็รีบว่าละ ก็รีบว่า มนุษย์สุดดีนี่มีอยู่สามอ่อน เปิ้นว่าอ่อนน้อมนะ อ่อนน้อม ก็อ่อนแสดงความเคารพเอกอะ ความเคารพ ความนอบน้อมเนี่ย อ่อนหวานนะ อ่อนหวาน คือปากหรือภาพพจน์นะ ภาพพจน์ พจนะหรือกำอู้กำจ๋าเนาะ อ่อนหวาน มันก็จะสร้างเพิ่มพูนอย่างตรงนั้น บ่ทำหื้อเฮามีราคีตี้ตรงกั๋นข้ามนะ ทำเป๋นคนอ่อนหวานนะ บ่ได้เป๋นคนอ่อนแอนะ ถ้าอ่อนแอนี่ใจ๊บ่ได้นะ ต้องเป๋นคนอ่อนหวาน แล้วก็เป๋นคนตี้อ่อน อ่อนอะหยัง ฮะ อ่อนโยนดีเนี่ย มีท่าทางกิริยาสุภาพเรียบร้อยนะ ทำจิตใจ๋หื้อ เรียกว่าบ่กระด้งกระด้างในก๋านอู้ก๋านจ๋า สรุปแล้วว่ามนุษย์สุดดีนี่ก็มีอยู่สาม คืออ่อนน้อม อ่อนเคารพนะ อ่อนเคารพ อ่อนหวาน แล้วก็อ่อนโยนดี อันนี้ก็อู้ก็จ๋านะ บ่ได้กะเก๋ณฑ์หรือว่าตั้งหัวข้อเรื่องอ่านปบปะ กึ๊ดอันใดๆ ก็ลำดับมานะ หื้อกับศรัทธาป้อออกแม่ออกเฮาตังหลายเนาะ ได้สดับฮับฟัง บ่หื้อเวล่ำเวลาตรงนี้มันสูญเสียไป ก็อดสาบันทึกเอาไว้หื้อนะ อดสา อดสา เพราะว่าวันนี้ก็วันพระเนี่ย วันพระ จะใดก็ต้องขอกราบคารวะต่อครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตังหลาย ตลอดเถิงศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลายเนาะ ตี้ได้ใจ๊เวลานั่งฟังรายก๋านธรรมะของใผอะ ของอาตมาก็บ่ใจ้นะ เป๋นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาเสนอเฮาต้านตังหลายได้ฟังกั๋นนะ คงจะกึ๊ดว่าสมควรกับเวลา โดยคุณความดี ตังก๋ายก็ดี วาจาก็ดีเนาะ ความนึกความกึ๊ดอันเป๋นไปในลู่ตางตี้เรียกว่า ตังส่วนตี้เป๋นกุศลนะ คุณความดีตี้ได้บำเพ็ญบำเพ็งกั๋นมา ก็ขอตรงนั้นจงได้เป๋นตบะปัจจัย หนุนนำหื้อต้านตังหลายมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะ มีปอนอันประเสริฐสี่ประก๋าน ก็คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ทั่วเถิงกั๋นจุผู้จุคนเน่อ ขอเจริญสุขเจริญพร